สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันต้นเดือนนะครับวันที่1ตุลาคม 2022 และวันที่1ตุลาคมนี่เองเราก็รู้ว่าเป็นวันฉลองท่านนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูซึ่งมีประวัติซึ่งเราคุ้นเคยและเราก็เลื่อมใสศรัทธาอาจจะว่าเป็นนักบุญที่ร่วมสมัยกับพวกเราก็ว่าได้นะครับประวัติของท่านนะครับก็มีดังนี้ก็บอกว่า นักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูมีนามเดิมว่ามารีฟรองซัส เทเลสมาแตงเกิดเมื่อวันที่2มกราคม 1873 ที่เมืองอลองซงประเทศฝรั่งเศส เป็นบุตรคนสุดท้องในบรรดาบุตร9คนของหลุยและเซลีมาแตงบิดามารดาของ เทเลสมีศรัทธาต่อศาสนาอย่างมากและอยากจะเข้านักบวชคาทอลิกแม้จะไม่ได้เป็นแต่เมื่อแต่งงานและมีบุตรทั้งสองก็ปลูกฝังความศรัทธาในพระเจ้าต่อลูกๆทุกคน บุตรที่มีชีวิตอยู่มาจนโตทั้ง5คนต่อมาได้ปฏิญาณตนเป็นนักพรตหญิงทั้งหมด ในวัยเด็กเมื่อมารดาของเทเลสเสียชีวิตในปี 1877 ทั้งครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ที่เมืองลีเซีย นับตั้งแต่นั้นมา เทเลสเข้าเรียนในอารามคณะเบเนดิกตินจนอายุ 15 ก็ตัดสินใจเข้าคณะคาเมไลท์ ไม่สวมรองเท้าที่เมืองลีเซีย แต่ ไม่ได้รับการยินยอมจากอธิการินีอารามเพราะอายุเธออย่างน้อย เมื่อหลุยพาบุตรสาวไปร่วมงาน ฉลองครบ 50 ปีที่สมเด็จพระสันตะปาปาลีโอที่ 13 ได้รับบวชเป็นบาทหลวง ทั้งสองได้รับเลือกให้เข้าเฝ้าเทเลสจึงได้ใช้โอกาสนี้ทูลขอพระอนุญาตเข้าอารามคณะคาเมไลท์พระองค์ประทับใจในความมุ่งมั่นกล้าหาญของทั้งสอง แต่ให้ยอมรับการตัดสินใจของอธิการินีในที่สุดอธิการินีก็ยินยอม เทเลสได้เข้าอารามคาเมไลท์ที่อารามลีเซียเมื่อวันที่ 9 เมษายน 1888 ได้รับ เฮเบต เมื่อวันที่ 10 มกราคม 1889 และปฏิญาณตนเป็นนักบวชเมื่อวันที่ 8 กันยายน 1890 มีฉายาว่านักบุญเทเรซา แห่งพระกุมารเยซู และพระพักตร์ ศักดิ์สิทธิ์ ตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในอาราม ท่านได้ใช้ชีวิตรักษาวัด ปฏิบัติอย่างดี นบนอบเชื่อฟังธิการินีเติบโตในจิตวิญญาณเต็มเปี่ยมด้วยพระสถานความศักดิ์สิทธิ์อุทิศตนต่อพระเป็นเจ้า ภคินีเทเรส เริ่มป่วยตั้งแต่ปี 1896 ด้วยวัณโรค แม้อาการจะทรุดหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ยังพยายามรักษา วัดปฏิบัติตามปกติ ภคินีโปลีนพี่สาวของเธอจึงขอให้ ท่านเขียน ชีวประวัติเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและชีวิตฝ่ายวิญญาณของท่านแก่คนอื่นๆภคินีเทเรซามุกบาลเยซูถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 30 กันยายน 1897 รวมอายุได้ 24 ปีภคินีเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูก็ถึงแก่กรรมภคินีเซลีนพี่สาวได้รวบรวมข้อเขียนของท่านตีพิมพ์ เป็นหนังสือและแจกจ่ายไปยังสถานที่ต่างๆ ทำให้ชื่อเสียงของท่านเริ่มแพร่หลายมากขึ้น ภคินีเทเรซาได้รับประกาศเป็นบุญญราศีโดยสมเด็จพระสันตะปาปา พิอุสที่ 11 เมื่อวันที่ 29 เมษายน 1923 และรับประกาศเป็นนักบุญเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 1925 ในสมณสมัยเดียวกันและยังรับแต่งตั้งเป็นนักปราชญ์แห่งคริสตจักรเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม ค.ศ. 1997 โดยสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 ครับพี่น้องนี่เป็นเกร็ดประวัติเล็กๆน้อยๆของท่านนักบุญเทเรซาแห่ง พระกุมารเยซูหรือว่าลีเซียเนี่ยนะ อายุน้อยนะอายุ 24 ปีนะครับยังไม่เบญจเพสเลยนะครับแต่ว่าในความเชื่อความศรัทธาที่มีต่อพระเป็นเจ้านั้นก็ทำให้ท่านได้อยู่ในอารามสวดภาวนาแล้วก็ปัจจุบันนี้ คณะ คาเมไลท์เนี่ยซึ่งท่านสังกัดอยู่เนี่ยก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ มีอยู่ในทุกมุมโลกก็ว่าได้ ลักษณะ ในอารามที่เรารู้กันตามภาษาชาวบ้านเราเป็นแค่เป็นชีลับนะเป็นชีลับนะครับเป็นหน้าที่ของการสวดภาวนา ติดต่อสัมพันธ์พระเจ้ามีคนมาขอให้ภาวนาให้อะไรให้ก็ทำอย่างของเราก็มี หลายๆแห่งในประเทศไทยนะครับมีอารามจริงๆก็ 4-5 แห่งนะครับก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจดีนะก็เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องให้เราดูชีวประวัติจากชีวประวัติของนักบุญเทเรซาเนี่ยเราจะเห็นว่า ท่าน ได้รับการอบรมแต่เล็กแต่น้อยบิดามารดาของท่านนั้นมีบุตรตั้ง9คนนะ และ5คนบุตรหญิง5คนเป็นซิสเตอร์ และแสดงว่าทั้งสองท่านเนี่ยพ่อแม่ของท่านเนี่ยก็เป็นคนที่มีความเชื่อความศรัทธาในพระเป็นเจ้าอย่างยิ่งแล้วก็ภายหลังเราก็ทราบแล้วเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็ได้รับการสถาปนา ขึ้นมาแล้วก็เป็นนักบุญด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้จะว่าไปแล้วถ้าเราพยายามศึกษาประวัติของท่านอย่างดีๆเราจะรู้ว่าชีวิต ของความเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์นั้นมันไม่ได้หมายความถึงการที่จะต้องออกไปวัดไปเทศไปสอนอะไรมากมายแต่ว่าการสวดภาวนาคือการสนิทสัมพันธ์กับพระเป็นเจ้า มันยิ่งใหญ่ท่านได้รับเรียกรับเลือก ให้เป็นองค์อุปถัมภ์ของประเทศมิซังด้วยของการ ทำหน้าที่ต่างๆการประกาศข่าวดีด้วยอะไรด้วยก็เป็นอะไรที่พวกเราก็ภาคภูมิใจแล้วก็มีแบบอย่างของนักบุญซึ่งยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะยังเป็นผู้ที่มีอายุอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้เรียนแบบอย่างของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ กำลังดำเนินชีวิตและคิดว่าตัวเองนั้นมีพระพรพระเจ้าไหมที่จะเป็นเหมือนกับนักบุญเทเรซาของเราในวันนี้นะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด